พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 13 มกราคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณแนนซี่เจคลาร์ก มิชิแกน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องชีวิตนิรันดร์ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 11 ข้อ 17 ถึง 27 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 11 ข้อ 25 ถึง 26 พระเยซูตรัสกับเธอว่า เราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต ผู้ที่วางใจในเรานั้น ถึงแม้ว่าเขาตายแล้วก็จะยังมีชีวิตอีก และทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลย เจ้าเชื่ออย่างนี้ไหม คุณแนนซี่ เจ คลาร์กเป็นพยานว่า
สามีของดิฉันทั้งท้อแท้และหดหู่ หลังจากที่เขาต้องเข้ารับการรักษาเพราะปัญหาการหายใจเป็นเวลาหลายเดือน แพทย์ก็ยังไม่สามารถวินิจฉัยโรคที่เป็นอยู่ได้ และไม่แน่ใจว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร ในฐานะศิษยาภิบาล สามีของดิฉันอุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ผู้อื่น และเดินร่วมกับคนเหล่านั้น แม้ต้องผ่านหุบเขาอันมืดมิด แต่เวลานี้เขาดูเหมือนหลงทางและสับสน ดิฉันพยายามหาวิธีปลอบโยนเขา อย่างไรก็ตาม แม้แต่การคิดถึงการผจญภัยในแคมป์ครอบครัว ที่พวกเราชอบทำในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็ช่วยบรรเทาความทุกข์ของเขาได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น วันหนึ่ง ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ดิฉันเดินเข้าไปในห้องพยาบาล และรู้สึกได้ถึงสันติสุขที่เหมือนกับที่โลกนี้ให้ ด้วยรอยยิ้มจางๆ บนใบหน้าของสามีดิฉัน หันมาถาม คุณพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งใหญ่ครั้งต่อไปหรือไม่ เขายอมรับความเป็นจริงของชีวิตนิรันดร์ที่พระเยซูสัญญาไว้ เมื่อพระองค์กล่าวว่า เราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต ผู้ที่วางใจในเรานั้น ถึงแม้ว่าเขาตายแล้ว ก็ยังจะมีชีวิตอีก และทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลย ตอนนี้ดิฉันรู้แจ้งแก่ใจแล้วว่า พระสัญญาแห่งการเล้าโลมใจ ที่พระเยซูได้ให้เอาไว้ สามารถช่วยทั้งคนเหล่านั้นที่กำลังต่อสู้กับความเป็นจริง ที่ว่าความตายกำลังใกล้เข้ามาแล้ว และช่วยคนที่ยังต้องอยู่ต่อไปด้วย ความตายฝ่ายร่างกายหาใช่จุดจบแต่อย่างใดไม่ เมื่อเรายอมรับว่าพระเยซูเป็นผู้ช่วยให้รอดของเรา การผจญภัยใหญ่ครั้งใหม่กำลังรออยู่ ข้อคิดสำหรับวันนี้ การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูทำให้ข้าพเจ้ามีสันติสุขมากที่สุด และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่กำลังเผชิญกับความตายที่ใกล้เข้ามา ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยังคงอยู่กับพระองค์ แม้หลังจากที่ชีวิตบนโลกได้สิ้นสุดลง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ